ร้านมานีมีนมเห็นปุ๊บนึกถึงหน้าน้องมานีเนี่ยเข้ามาอุดหนุนร้านแบบไม่เว้นแต่ละวันเลยใช่ สวัสดีครับ พวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผม Jo Piya เข้าสู่รายการของทางสถานีวิทยุออนไลน์ปิยะชาแนลศูนย์รวมความบันเทิง ควบคู่กับการศึกษาวันนี้ผม Jo Piya มาดำเนินรายการมา นำเสนอ และรีวิวสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสแห่งนี้ วันนี้ในช่วง Vlog 5.0 Infinity Game เกมไม่มีวันหยุดเสนอเป็นตอนที่ 5 แล้ว วันนี้เราจะมารีวิวใน ร้านขนมหรือร้านของหวานร้านหนึ่ง ซึ่งเกิดจากร้านหนูคนหนึ่งที่อยู่ในตำราภาษาไทยที่มีมานานเมื่อ 30 ปีที่แล้ว วันนี้เราจะมาพาทุกคนมารีวิวในส่วนของ ขนมหวานร้านหนูมานีซึ่งมานีเนี่ย ถ้าเป็นใน มานีเนี่ยมาจากตำราภาษาไทยคือมานีมานะชูชัยอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ใช่ วันนี้เราจะมาพาทุกคนมารีวิวในส่วนนี้กันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอข้ามถนนไปฝั่งนู้นก่อน ตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางแบบว่าข้ามถนนจากพาต้ามายันตรงตลาดอินดี้นั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเดินห่างจากพาต้าหน่อย 9 กิโลเมตร เฮ้ย ไม่ใช่ 9 เมตรก็ถึงแล้ว และนี่คือเป้าหมายของเราคือร้านมานีมีนมนั่นเอง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ และในตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านมานีมีนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอยู่ตรงตลาดอินดี้นั่นเอง ซึ่งตลาดอินดี้เนี่ยในฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีคอนโดธนาแอสโตเรียกับคอนโดอีกคอนโดหนึ่งใช่ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วแล้วก็มีการแบบว่าซื้อจนหมดเกลี้ยงเลย และร้านหนูมานีนะ เอาจริงๆเลยคือเป็นร้านที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยเครื่องดื่มขนมหวานทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะขนมปังไส้ทะลักอะไรอย่างเงี้ย ผมสั่ง นี่เลย ผมสั่งขนมปังในสองส่วนนี้แหละ ก็คือโกโก้ครันช์แล้วก็ ปังเย็นโอริโอนมสดนั่นเองใช่ซึ่ง2อย่างนี้ที่ ได้สั่ง จากร้านหนูมานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ เราก็นึกว่า ต้องกินก่อนแล้วค่อยจ่ายตังค์จ่ายตังค์แล้วกินเลยใช่ และในตลาดแห่งนี้นะมันจะอยู่ข้างๆเดอะคอนเน็กเวลตรงแถวปิ่นเกล้านั่นแหละถ้าเดินเอาโดยไม่ต้องใช้รถนะถ้าเดินจากที่ทำงานมาตรงเนี้ย ใช้เวลาแค่15นาทีและเดินนะระยะทางที่จากพาต้ามานี่นะ1กิโลใช่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองสำหรับร้านหนูมานีมีนม ซึ่งเป็นร้านที่เรียกได้ว่าทุกคนนิยมชมชอบอย่างมากเลยใช่ เดี๋ยวจะมา เล่าสู่กันฟังหลังจากที่ได้กิน2อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อครับ ระหว่างรอเมนู2อย่างเนี้ยจะบอกให้ฟังถึงที่มาของหนูมานีก่อนนะหนูมานีอ่ะหรือร้านมานีมีนมเกิดจาก ในตำราภาษาไทยที่มาจากภาษา ที่อะไรนะมาจากตำราภาษาไทยนั่นแหละตอนประถม1ประถม2ใช่ป่ะช่วงเรียนหนังสือเมื่อ30ปีที่แล้วอ่ะ คือหนูมานีชื่อเรื่องเต็มๆคือมานีมานะชูชัยใช่ คือเป็นอะไรอ่ะเป็นนวนิยายตำราไทยและอยู่ในตำราหนังสือภาษาไทยเนี่ยที่มีเรื่องเล่าตำนานกล่าวขานกันนานแล้วอ่ะแล้วหนูมานีนะนวนิยายจริงๆอ่ะมันจะเป็นเชิงแบบว่าเชิงแฝงด้วยคติสอนใจใช่หนูมานีเนี่ยถือว่า เป็นตัวละครที่ เด็กๆได้อ่านได้จดจำอ่ะ แล้วก็กลายเป็นร้านหนูมานีมีนมจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือร้านหนูมานีนะเริ่มต้นที่สมุทรปราการ เมื่อ6ปีที่แล้วจนตอนนี้แบบว่าขยายสาขาจนแบบว่าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าจนแบบนิยมชมชอบ signature หลักคือขนมปังไส้ทะลักใช่ขนมปังไส้ทะลักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า signature สุดๆแล้วก็มีขนม นมเนยแบบธรรมดาก็มีทั่วไปแหละแล้วก็มีแบบว่าเครื่องดื่มใน เฉพาะที่บอกว่าเครื่องดื่ม แม้ว่า เครื่องดื่มมันอาจจะดูแบบว่าเหมือนทั่วไปเนาะแต่ มีความพิเศษคือมันจะมีโลโก้หนูมานีอ่ะติดไปด้วยและเครื่องดื่มแต่ละเครื่องดื่มเนี่ยมันจะมีขนมปังอยู่ด้านบนอันนี้ก็เป็นความพิเศษของเครื่องดื่มจากร้าน หนูมานีมานีมีนมเลยมานีมีนมเนี่ยคือจริงๆอ่ะ แถวบ้านก็มี แถวสมุทรปราการก็มีและที่ปิ่นเกล้าก็มีอ่ะคือหาได้ทุกที่เลยแหละดุสิตก็มี มีทุกที่เลยแหละร้านมานีนะ ก็เป็นร้านที่ทำให้คนจดจำมากที่สุดและอุดหนุนมากที่สุด ในยอดการรีวิวจากเว็บวงในแล้วก็จากพันทิปอีกด้วย นั่นคือเป็นเสน่ห์ของร้านหนูมานีที่แบบว่า เป็น ร้านที่เรียกได้ว่า ทรงร้านนะเป็นบ้านไม้เป็นอะไรบอกว่าคงความเป็นไทยอย่างสิ้นเชิงมากๆเลย เย้มาแล้วมาแล้วเมนูจากร้านมานีมีนมนั่นเองนี่สังเกตโลโก้เลยนี่มานีมีนม เป็นตัวละครไทยที่แบบว่าจดจำมันสุดอันนี้คือขนมปังที่โปะกับเครื่องดื่มที่สั่งก็คือโอริโอนมสดนั่นเองเป็นแบบปั่นนะแล้วก็มีขนมปังไส้ทะลักโกโก้คลัชอีกด้วยใช่ นี่คือหน้าตาขนมที่ผมสั่งในร้านหนูมานีมานีมีนมนั่นเองเดี๋ยวจะมารีวิว กันแล้วก็ให้คะแนนกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มให้คะแนนกันเลยดีกว่ามา หวานจัดจัดมาก จัดแบบว่าโอ้โหโอ้โห
เคลียร์ได้เสร็จแล้วใช่ปะ จะเคลียร์ซิงค์เหรอไหวเหรอ ได้ งั้นเคลียร์ซิงค์ก่อนแล้วก็ เอาของมาล้างเลย
สำหรับ เมนู ขนมปังไส้ทะลัก เป็นโกโก้คัทแล้วก็ ขนมปังโปะข้างบนเครื่องดื่ม โอริโอปั่นอีกด้วย ถ้าจะให้คะแนนจริงๆนะ โทษเอาไหม ถ้าจะให้คะแนนจริงๆผมให้10ไปเลย เพราะของมีคุณภาพจริงๆแล้วก็ โดยขนมปังไส้ต่างๆเนี่ย แล้วก็ เครื่องดื่มของร้านหนูมานีมานีมีนมและมีขนมปังโปะไปด้วยถือว่าเป็นความพิเศษมาก ให้ทั้งคะแนนในเรื่องของความสร้างสรรค์ความคิดแล้วก็รสชาติอร่อยมากนี่ดูเลย เครื่องดื่มมานีมีนมจ้า มันก็เลยเป็นเหตุให้ที่แบบว่าร้านมานีมีนมเนี่ยมีเสน่ห์มากและรสชาติก็แบบว่า ตรงใจผู้บริโภคเป็นอย่างมากเลยทำให้ยอดขายของร้านหนูมานีถล่มทลายเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้ร้านมานีมีนมเนี่ยมียอดขายแบบว่าเทน้ำเทท่าไปแบบว่าดีขึ้นทุกเดือนเลยใช่สำหรับร้านหนูมานีมีนมก็มีเท่านี้แหละสำหรับการรีวิวในโอกาสนี้ที่ได้มา รับชมและเยี่ยมเยียนรีวิวร้านขนมมานีมีนมนั่นเอง ซึ่งร้านมานีมีนมเป็นร้านที่มีเสน่ห์มากที่สุด และแตกต่างจากร้านขนมหวานๆแบบร้านอื่นๆทั่วไปแบบที่แบบไม่มีเลย และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้สรุป โดยภาพรวมของรายการปิยะชาแนลศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาในช่วง Vlog 5.0 Infinity Game เกมไม่มีวันหยุด ซึ่งมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนในโอกาสแห่งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ ก็สมแก่เวลาแล้วครับ ขอบคุณพวกเราทุกคนจากใจจริงเป็นอย่างมากเลยที่ได้สละเวลารับชมในโอกาสแห่งนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปไปติดตามได้ที่ปิยะชาแนลศูนย์รวมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษา และ TikTok ด้วย TikTok นั้นในนั้นจะมีศูนย์รวมแห่งมีมมี teaser ประเภทแบบว่า teaser พอดแคสต์ teaser ของรายการใครที่อยากมาพูดคุยกันรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ามาคุยกันได้ คุยได้ไม่กัด แต่ถ้าอยากติดตามในช่องทาง YouTube ไม่ยากครับ เพียงแค่กด Subscribe สั่นกระดิ่งที่ลูกแมว เพื่อไม่พลาดในการชมไลฟ์สดด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผม Jo Piya ลากันแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงด้วยความเป็นฉันมิตรที่ดีงาม เอาไว้เจอกันในตอนถัดไปสำหรับตอนนี้ผม Jo Piya ขอกล่าวคำขอบคุณและกราบสวัสดีครับ